แม่จะบอกว่านี่คือผิวจาก cushion Elitecare นะคะที่ เดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้เป็นรอยแว่นนะ แต่ว่าจะบอกว่าแต่งหน้าตั้งแต่เช้าค่ะ เธอจะบอกว่า cushion ดีมาก ใครที่แบบว่ารอใช้นะ เธอรอเลยนะคะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าตั้งใจทำมากๆ เธอ อันนี้ก็จะเป็น cushion สำหรับคนแบบว่าผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอยากได้ cushion เนื้อดีๆ ที่แบบ เนี่ย แม่ดูดิ ขนาดตบทับอะ เธอ เร็วๆนี้ cushion Elitecare มาแน่นะคะ ใครที่แบบว่ารอ Elitecare ของเราอยู่นะคะ เธอจะบอกเลยว่า มัน work มากๆเลยอะดูดิ คือผิวแบบทนมากๆ ขอย้ำว่ามากๆ วันนี้นะทั้งไปขายของที่สยามพารากอนฮอลล์มาเนาะเป็นงานแซบ on sale อะไรอย่างเงี้ย คือเหงื่อท่วมตัวตอนขายเพราะว่าอินงานแล้วงานก็ไม่ได้เย็นมากอะไรอย่างเงี้ย คือดีใจอ่ะเร็วๆนี้นะคะ จะขาย cushion แล้วค่ะแม่ แล้วก็แน่นอนทุกวันนะคะ หลังจากที่กลับถึงบ้านก็ต้องนี่เลยค่ะ Elitecare สำลีออร์แกนิกของเรานะคะ1แผ่นขนาด9x11 ใหญ่สุดในไทยค่ะแม่นะคะ แล้วก็นี่เลย นี่ cleansing ของเรานะคะ เธอว้าวไฮมาก ถ้าวันนี้แต่งหน้าจัดไหนแค่ก็จะเหยาะใส่ด้านรังผึ้งก่อน มันจะมีด้านเรียบกับด้านรังผึ้งเนาะ อย่างวันนี้แต่งหน้าจัดก็แนะนำว่า ใส่ด้านรังผึ้งเลยจะได้จบนะคะ วันนี้ใช้ขนตาของ TikTok ขนตากันน้ำที่แบบดูดิ ออกยากมากๆนะคะ อีรุ่นสีชมพูรุ่นที่มันกันน้ำที่คนใช้เล่นสงกรานต์กันอะ แต่เจอ cleansing Elitecare ปุ๊บปาดเดียวคือจบเลย เธอ นี่สามารถเช็ดรอดดวงตาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าดูดิ เธอ พลังช้างสาร ของ ตัว cleansing เนี่ยคือที่สุด แล้วเป็น cleansing แบบ micellar หมายความว่ามันจะไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีอะไรที่ทำให้เธอรู้สึกว่ามันจะอุดตันผิวได้เลยอ่ะ ตัวนี้เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ ลูกค้า เพราะว่าไม่มี SLS ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในนี้ด้วย <laughs> ใครอยากกด ตะกร้ามีหรือยัง น่าจะมีแล้ว ลูกค้ากดตะกร้าได้เลยนะคะ เราไม่เคยปิดตะกร้านะออกจะบอกว่าช่วงนี้แอบมีโปรเซอร์ไพรส์ให้กรุบๆเลย ใครอยากได้ก็เฝ้าตะกร้าได้เลยนะคะ แนะนำว่าอย่างนี้มันจะมีตะกร้าที่ซื้อคู่กันกับตัวสำลีด้วย ซื้อคู่กันเนี่ยปกติอันเนี้ย400อันเนี้ย300เนอะที่200ประมาณ600แต่ถ้าซื้อคู่กันมันอยู่ประมาณแบบ300 200ปลายๆเลยอย่างเงี้ยดูที่ตะกร้าแล้วจะช่วงว่า TikTok ให้โปรเท่าไหร่เลย แม่แต่จะบอกว่า โปรโหดจริงเนาะ ใครอยากได้กดที่ตะกร้า